สี่พันคนค่ะ มันก็มีทั้งคนที่แบบได้แล้วก็คนที่แบบไม่ได้เนาะแต่คนที่ไม่ได้อะมันเป็นส่วนใหญ่ไงคือส่วนใหญ่อะ คือไม่ได้ ก็เลย งวดนี้อาจจะมีแบบ อาจจะแบบให้เลย จบสิบห้าไม่มี อะไรเงี้ยจะไปจุดแบบตอนเที่ยงของที่สิบหกเงี้ย อันนี้เดี๋ยวรอ confirm อีกทีหนึ่ง แต่ไลฟ์สดแจกไม่ไลฟ์ แต่ว่า หนึ่งก็ คือจะบอกว่ายังไงเดียเวลาเห็นเพจปลอมอะค่ะ อยากให้ช่วยกันกดรายงานเพราะว่าเวลานั้นอะ พอเพจปลอมมันเอาอะไรออกมาไลฟ์เอาอันเก่าเอาอันปลอมอะไรออกมาทุกคนก็เชื่อไปหมดในกลุ่มนะคะงวดที่ผ่านมาเอาเลขปลอมมาลงบานเลยค่ะ หนึ่งลบให้หนึ่งสั่งแอดมินลบออกจากกลุ่มเลยใครเอาเลขปลอมเลข อะไรออกมาเอามาใส่ในกลุ่มลบออกจากกลุ่มไปเลย เพราะว่าจะได้ไม่สับสน เขาแบบ ทักมาคุยอะไรเงี้ย เขาก็เป็นผู้ใหญ่ใช่ไหมเขาก็ทักมาเออเขาก็พูดดีนะ เขาพูดดีหนึ่งก็เลยรู้สึกว่าเออคือหนึ่งเป็นคนที่เอาจริงๆหนึ่งเป็นคนที่แบบ ถ้าด่า คำด่าอะไรพวกนี้ทำอะไรหนึ่งไม่ค่อยได้หรอก ใครจะใครจะรักใครจะเกลียดไม่ได้สนเพราะว่าสุดท้ายแล้วอะ เวลาไปไหนมาไหนอะ ก็ไม่มีใครมาพูดต่อหน้าอยู่ดี แต่คือหนึ่งคิดว่าเออถ้าเกิดว่ารู้สึกว่าแบบเฮ้ยกูจุดไม่ได้แบบไม่ไม่จุดได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย ถ้าคุยกับหนึ่งดีๆหนึ่งก็เป็นคนที่แบบ หนึ่งก็หนึ่งก็มีสตินะก็ก็ก็รับฟังนะแต่ส่วนใหญ่ที่หนึ่งไม่ ไม่ฟังเพราะว่าเจอแต่คนที่แบบออกมาด่าไงถ้าแบบมาพูดดีๆบอกกันดีๆอะไรอย่างเงี้ยเออหนึ่งก็ฟังนะ แต่พอเจอแบบเจอแต่แบบออกมาด่าอะไรเงี้ยเออทำคลิปด่าโพสด่าอะไรเงี้ย หนึ่งก็เลยว่าเออก็ด่าไป ด่าไปแล้วเดี๋ยวมันจะเสียคำด่าไม่ใช่อะไรหรอกมันจะเสียกำลังใจในการด่าก็ด่าไปแล้วก็เลยจุดไปเลยจุดให้โดนด่านี่แหละ พอด่าไปแล้วอ่ะก็โดนด่าไปแล้วอ่ะก็จุดนี่แหละเออคิดอย่างเงี้ย ไปรอหน้าเฟซแล้วกัน เอาเอาสมุดมาดิ สมุดสีชมพู
ให้คนเอามาให้ไหม
ฮะ
ให้คนเอามาให้ไหม
เข้ามาแล้วนะคะ
ให้คนเอามาให้ไหม
ใครเข้ามาแล้วนะคะ
ให้คนเอามาให้ไหม
ลูกค้า วันนี้สิบวันที่สิบหกไปเลยอย่างเงี้ยเนาะ เออสิบหกเที่ยงแม่งอั้นไม่ทัน เลย ขอโทษนะคะคนที่ ซื้อไม่ได้ คนที่ หาแบบคนที่ไม่ได้อะขอโทษนะคะ แล้วก็ยินดีกับคนที่ได้ด้วย กับคนที่ได้ไม่ต้องไปบอกว่าเขาเป็นหน้าม้านะคะ เพราะว่าไปดูที่เขาแคปเอา นะคะ คนที่ได้ก็มีไม่ได้ก็มี ลอตเตอรี่ก็มี แต่ รอบหน้าเนี่ยงวดหน้าเนี่ยหนึ่งคิดหนึ่งหนึ่งคิดว่า หนึ่งอาจจะจุดคืนวันที่สิบห้าแต่หนึ่งอาจจะไปลงให้ในกลุ่มเนี่ย ตอนสักสิบ